ครับ ไปรับลูกสาว ลูกสาวพามันเลี้ยง อาหารเวียดนามอันนี้แหนมเนือง นี่แหนมเนือง อันนี้เอียงก็เคย
เบื้อง
ขนมเบื้อง อันนี้ เมี่ยงสด อันนี้เต้าหู้ทอด อันนี้ยำปลา เอาลองมึงแหนมเนืองกันมา แหนมเนืองแหนมเนืองแหนมเนือง เอาใส่ยังไง ใส่มาใส่มาใส่มา โอ้โหคือเห็นแบบนักเลย มาใส่มาใส่อันนี้แสบซอยลงซอยลง มีน้ำจิ้มเป็นบ่เนี่ย ใส่น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้ม ผมใส่ลูกสาวสิเฮ็ดเวียกกันนะใส่พริกหลายๆเลย เด็ดไหม จะไปใส่ไปอยากกินยังกิน